สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 3 กุมภาพันธ์ครับเหมือนเดิมครับสำหรับฮั่งเส็งผมคิดฮั่งเส็งสำหรับฮั่งเส็งบ่ายครับผมคิดจากตัวปิดเช้านะครับ ไม่ได้คิดจากตัวเปิดบ่ายนะครับ ใครอยากรู้จากตัวเปิดบ่ายและคิดจากตัวเปิดบ่ายไปดูตอนเที่ยงเนาะที่ Google นะครับเดี๋ยวผมอาจจะได้ยินเสียงนกครับช่วยไม่ได้นะขี้เกียจไล่มัน โอเคเมื่อเช้านี้8มาครับเมื่อเช้านี้ผมเล็งไว้คือ86กับ08ดันมาทะลึ่ง08ดีที่ยังยึด8เป็นหลักนะขารูดรอดครับขาเจาะต้องขออภัยครับ มี68มา58และผมไปงัดสูตรมาอันนี้ต้องงัดสูตรแล้วไปงัดต้องงัดทำไม่งัดไม่ได้ไปงัดมาผมว่า บ่ายเนี้ยมันน่าจะเป็นท้าย1ซึ่งท้าย1มันตรงกับท้าย1ท้าย3ท้าย3ท้าย1ท้าย1ท้าย9ผมชอบท้าย1ท้าย9แต่ผมขอจับ1เลยกันนะครับขารูดขาวิ่งจัด1ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคบ่ายเนาะจัด1นะ แล้วก็เมื่อเช้ามันปิด5005 5005อะไรอย่างที่สังเกตดูครับ ที่สังเกตดูหน่วยล่างของตัวปิดเช้าว่าเขาไหลปิดบ่ายและส่วนมากจะไปบนนะครับส่วนมากจะไปบนเลย ไปบนมา3วันติด แต่วันนี้ถ้ามา5058เหมือนเดิมต้องขออภัยแล้วกันเพราะถ้าใครสังเกตดูฮั่งเส็ง2วันบ่ายที่ผ่านมาเขาปิดตามตัวปิดเช้านะครับแต่วันนี้ผมไม่เอาผมทิ้งแล้ว <laughs> ผมทิ้งนะครับ ผมชอบ 41 41 49ผมจับที่บวกนะครับถ้าลงลบตัวใครตัวมันครับบอกไว้ก่อนนะ <laughs> แล้วก็5159ครับ5159 61 6169ครับ6169เนาะ100มัด8ครับ100มัด8 100มัด8เดี๋ยวมีติดให้อีกตัวนึงคือ5005มันจะตาม1638ติด38เป็น1หางครับ3883ติดเป็น1หางเนาะ ก็83กันทุนไปแล้วกัน นะครับแถมแล้วกัน ใครไม่ชอบแถมก็ช่วยไม่ได้เนาะครับอันนี้ผมชอบแถม โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งครับหุ้นเช้าเด่นมาหมดนะครับเด่นมาหมดใครได้แล้วก็ควรจะหยุดครับเข้ามารับชมรับฟังอย่างเดียวก่อนก็ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับขอบคุณแต่กดข้ามโฆษณาไม่มีความหมายนะครับ ถึงไม่ขอบคุณแต่ไม่กดข้ามโฆษณาดีมากครับเพราะรายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณาครับโอเคครับเฮงๆรวยๆครับเจอที่3รัฐแล้วก็ดาวโจนส์ครับผมไอ้3รัฐไม่มีเยอรมันไอ้รัสเซียยังไม่เปิด